สวัสดีครับผมรุ่งรัตน์ พุ่มพันธุ์ม่วงครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อม มา สามสี่อาทิตย์ได้ครับ
อืมแล้วซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมอยู่ที่ค่ายไหนไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ศิริลักษณ์มวยไทยครับ
อยู่ที่อุดรเลย
อุดรธานีครับครับ
อืมมีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมไฟต์นี้
ก็หลายคนอยู่ครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันนะเนาะ
ใช่ครับ
อืมตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เข้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
อ๋อเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเก้าร้อยแปดสิบ
อืมน้ำหนักไฟต์นี้ปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆ เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหก
อืมเรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ ครบเครื่องนะครับ
แล้ววันนี้เราเจอใครใจบ้า
ใครครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับไม่เคย
ยังไม่เคยเจอกันเลยอันนี้เป็นไฟต์แรกที่เจอกัน
ใช่ครับ
แล้วรู้ไหมเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน
เขาวงในครับเท่าที่เห็นชกกับสอนขาวก็วงในครับมวยเข่า
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ แก้เกมมาเดี๋ยวรอลูกพี่สั่งบนเวทีครับ
ก็คือตามสไตล์นะอืมก็คือแบบแก้ดูยกต่อยกเลย
ใช่ครับ
ว่าให้เดินแบบไหนทำแบบไหนใช่ไหมอย่างล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ลุมพินีครับ
ลุมพินีวันนั้นเราเจอกับ
สอนขาวครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะมาเนาะวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยห้าสิบเก้า
อืมแล้ววันนี้ถ้าเป็นปอนด์นี่ประมาณ
ร้อยหกสิบอันนี้ร้อยหกสิบ
ร้อยหก อ๋อวันนั้นปล่อยปล่อยใช่ไหม
ครับนี่ก็ปล่อยขึ้นนะ
อืม อ๋อวันนี้ก็ต่อยร้อย
หกสิบ
ร้อยหกสิบเหมือนกันอืม
ครับ
แล้วอย่างวันนี้ร่างกายเราเป็นไง
ก็เปี้ยอยู่ครับ
สมบูรณ์แล้วเนาะแข็งแรง
ครับ ใช่ครับ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อย่างไฟต์นี้
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะ
ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณกี่ร้อยละ
มี ก็หลายร้อยครับ
หลักร้อยนะอ่ะเราคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ คนจังหวัดสุรินทร์ครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์พี่น้องแฟนมวยในประเทศไทยช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไฟต์นี้รุ่งรัตน์
เต็มที่
สู้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากครับครับผม